สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นแต่งครบจบในที่เดียวนะครับ แต่วันนี้เรายืนอยู่กับเจ้าสุดหล่อที่ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับผมนะครับวันนี้อยู่ข้างๆ Mu-X นะครับผม Mu-X ตัว Active ตัวเริ่มต้นนะครับผมราคาเสนอเต็มอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมนะครับก็มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะครับผมแล้วก็ไฟ Daylight ติดเวลาตอนสตาร์ทรถก็ติดอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขยับมาด้านข้างนิดนึงนะครับผมล้อมาในขนาด สิบเจ็ด นิ้วเดิมโรงงานนะครับ เดิมโรงงานเลยล้อแท้อีซูซุนะครับผมพร้อมบันไดข้างนะครับ มาพร้อมบันไดข้างมากับโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่ขยับไปข้างหลังกันนิดนึงนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟ Isuzu Mu-X ค่อนข้างสวยแล้วครับผมนะครับ ก็ถ้ามองผิวเผินเนี่ยก็จะมองเหมือนแบบรมดำด้วยนะครับผมนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ จะยังไม่ได้เป็นเอ่อเปิดท้ายไฟฟ้าต้องกดแล้วก็ปล่อย เดี๋ยวมาก็จะลงมาเองนะครับผม เวลาเอาลงนะครับ ก็เอามือปิดลงอย่างนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม ปิดแรงได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวโบ๊ทพาไปดูภายในกันนะครับ ว่าภายในมีอะไรมาบ้างปะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับนะครับ ภายในก็จะมาพร้อมหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมแอร์แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้เนี่ยสามารถปรับ speed ได้นะครับผมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้ววิธีใช้ก็แค่กดขึ้น แค่นี้ก็เบรกมือไฟฟ้าได้แล้วครับผม เวลาที่เอาลงนะครับปลดเบรกมือลงก็กดลงแบบนี้เหยียบเบรกแล้วก็ปลดลงแบบนี้ได้เลยนะนะครับ มันก็จะดับไปนะครับ ก็ภายในหรูหรานะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยแล้วข้างในก็กว้างขวางด้วยนะครับผมนะครับ เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนั่งไม่เกิน เจ็ด ที่นั่งนะครับผมค่อนข้างกว้างเลยในราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทปะเดี๋ยวเราไปหน้ารถกันครับนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ Mu-X Active นะครับตัวเริ่มต้นราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับวันนี้โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามโบ๊ทนะครับผมก็ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท จบหล่อๆแบบนี้รถเดิมๆโรงงานเลยนะครับ หรือพี่ๆคนไหนสนใจโบ๊ทมีโปรโมชั่นแต่งซิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้ค Profender ใส่ล้อไทยนะครับผมแล้วก็จัดทรงให้นะครับพร้อมสปริงโหลดนะครับผมใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมจบหล่อทุกอย่างเลยนะครับยังไงก็ฝากโปรโมชั่นนี้สำหรับโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นแต่งครบจบในที่เดียวด้วยครับโบ๊ทจ๋าไป